นี่ครับมาแล้วครับแม่ไม้ ออกแล้วครับ ตั้งซื้อครับซอยตั้งซื้อ ตั้งซื้อฝนดี เอา ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ยเขาเบิ้งเนี่ย มาแล้วครับน้องใหม่ เจ้าฝนดี
อืม
มาพร้อมฝนครับเมื่อวานเมื่อคืนเจ้าฝนดีครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ครับเป็นตัวผู้ นี่เจ้าฝนดี เอาน้องน้องมันทันได้ออกเนี่ยพ่อ นี่เจ้าฝนดี มาแล้วครับมาแล้วปลอดภัยครับคลอดเองตามธรรมชาติครับ แม่ไม่ครับ
มา
รุ่นรุ่นมาตั้งนานครับ
มา
โอ้ นี่ของลูกเหรอ ครับปลอดภัยทั้งสองครับเจ้าฝนดี นี่ครับเจ้าฝนดีครับตัวผู้ครับ แม่ครับ เอาพอมันคือพันขาเหมือนกัน
พันสามสี่แล้วพันสาม
ครับทุกอย่างธรรมชาติครับ เจ้าฝนดี โอ้โหเจ้าออกมาตั้งเมื่อคืนนี่เถอะ นี่ครับฝนดีกำลังจะตั้งท่าลุก นี่ครับแม่ฝนดีครับ นี่ เอาพอพอมันนี่ผู้ใดพอ
ผมรู้มันใส่
อ๋อพอมันนี่ของลุงใช้เดี๋ยวไปท้ายพอฝนดีเบ้างครับ นี่ครับ ตัวผู้ครับ รอครับยังรอเลยครับ ยังรอครับ แล้วเกี่ยวยาใส่มันกินหมดเนี่ย นี่ครับฝนดีลุกแล้วครับฝนดีลุกแล้วนี่ฝนดี ฝนดี เจ้าฝนดีครับ โดนบ่มันจะย่างได้บ่เนี่ย
แข็งหมดแล้ว
มันโดนบ่
เดี๋ยวนี้
ฮอดมือบ่ค่อยมันจะแข็งอ่ะ
มาหอดครับ
สุดยอดครับ เอาพอมันมันจะไม่เหยียบเถอะ อ่าฝนดีฝนฝนดีกำลังจะลุกครับ นี่
หมื่น
นี่นี่เอาหนึ่งสองสาม
หมื่น
เอาพออย่างโยก็ขามันเนี่ย
ดี
ห่ออย่างตัดอ่ะ
ใหญ่
สุดยอดเลยครับ ฝนดีออกเองเลยครับออกเองตามธรรมชาติเลยครับ อืม นี่นี่ เอาเอาเอาไปชาร์จน้ำเด้อน่ะ
กำลังเกิด
บอลนั่นละชาร์จไปเนาะ สมหาจะออกมาใส่อีก ฝนดี ชื่อน้องตั้งชื่อแล้วครับชื่อน้องฝนดีครับ เก่งเก่งมากๆเลยครับออกเองครับคลอดเองตามธรรมชาติครับ สุดยอดเลยครับเก่งมากเลยครับ ฝนดีครับยังรอครับ เอาพอมันมันจะเปลี่ยนสีบ่ปะเนี่ย ฮะ
ใหญ่พุ่นล่ะบ่สีนี่ล่ะ สีคือแม่มันคือพ่อมันดิ
เอาพอมันแดงอยู่เด้อ
มันออกสีนี่ล่ะพ่อมัน
ครับเดี๋ยวเมื่อ เดี๋ยวจะไปไทยพอเจ้าฝนดีให้เบิ่งครับ งามอยู่ ว่าลุงวันใจ สุดยอด ฝนดีครับ เจ้าฝนดี อุ๊บหนึ่งหนึ่ง นี่เจ้าฝนดีกำลังจะหัดยาง เอออย่างรอครับนะอย่างรอ นี่ครับตัวผู้ครับตัวผู้ครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับฝนดีเก่งมากเลยครับออกเองตามธรรมชาติเลยครับ ขี่ผู้ใดสนใจขี่ก็ ว่าก็ติดต่อเขามาได้ครับ ขี่ว่าครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเขามาได้นะครับเด้อ ครับบรรยากาศในคอก เมื่อวานนี่ก็ฝนตกนะครับ เลยตั้งชื่อว่า เจ้าฝนดีครับชื่อฝนดีครับ บรรยากาศในคอกครับ เอานี่ครับ กำลังจะหัดลุก มาแล้วครับฝนดี เอาเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปถ่าย พอของฝนดีให้เบิ่งครับ
อยู่ในคอก
ฮะ
ตัวนั้นอยู่ในคอกมันออกคอกมัน
โอ้เดี๋ยวออกคอกกันเดี๋ยวไปถ่ายเจ้าพอเจ้าฝนดีให้เบิ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ